กรรมทั้งสาม
กรรมทั้งสาม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้สบประมาท
ได้สบประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ที่รู้ก็ดี
ที่รู้ก็ดี
ที่ไม่รู้ก็ดี
ที่ไม่รู้ก็ดี
ที่แกล้งก็ดี
ที่แกล้งก็ดี
ที่ไม่ได้แกล้งก็ดี
ที่ไม่ได้แกล้งก็ดี
ที่สูงก็ดี
ที่สูงก็ดี
ที่ต่ำก็ดี
ที่ต่ำก็ดี
ขอให้
ขอให้
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
จงให้อโหสิกรรม
จงให้อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
นี้ด้วยเถิด บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุลครับ
สุวรรณ ศรีสำราญ
ขอกราบเท้า
ขอกราบเท้า
เข้าสู่ร่ม
เข้าสู่ร่ม
สากาวพัส
สากาวพัส
ณ ปัจจโย โหตุ
ณ ปัจจโย โหตุ
พ่อแม่พร้อมกันจับไปก่อน จับไปก่อน สบาย
เข้าไปใกล้ๆ ดิ
ได้
อ่ะ กอดกันอีกรอบนึง
อ่ะ กอดอีกรอบหนึ่ง 20 กว่าปี 30 ปีนะครับ เออ กอดพ่อกอดพ่อกอดแม่ เออ วันนี้เป็นวันที่เราพ่อคุณแม่ภูมิใจในตัวเรานะครับ
เออ
ไม่ได้หรอก